สวัสดีครับ Number 7 ฟุตบอลคอมเมนต์นะครับ ในที่สุดมาริซิโอ โปรเชตติโน่นะครับกุนซือชาวอาร์เจนตินา ก็ได้อำลาถิ่นปารีสแซงต์แชร์แมงไปที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากมีข่าวว่าถูกปลดพ้นตำแหน่งมาโดยตลอด และความพิลึกกึกกืออีกอย่างหนึ่งของปารีสก็คือแต่งตั้งคริสตอฟ กันติเย่ ก่อนที่จะมีการประกาศปลดโปรเชตติโน่อย่างเป็นทางการซะอีกนะครับ หลังจากถูกปลดไม่กี่ชั่วโมงนะครับกุนซือชาวอาร์เจนตินาได้ออกมาโพสต์ข้อความ ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ กับช่วงเวลา 1 ปีครึ่งนะครับที่เขาอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ พลอตโพสต์ว่านะครับ ผมอยากอวยพรให้ทุกคนในทีมปารีสแซงต์แชร์แมงพบเจอแต่สิ่งดีๆ ทั้งเจ้าของบอร์ดบริหารผู้เล่น สตาฟทุกคนและแฟนบอล ถึงนัสเซอร์นะครับ อัลเคไลซี่นะครับคือประธานสโมสรนะครับ ผมอยากขอบคุณที่ให้โอกาส ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวปารีสอีกครั้ง เราสนุกกันมากกับช่วงเวลาที่น่าทึ่งและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน เราภูมิใจที่ได้จบการแข่งขันในฐานะแชมป์ลีกที่มีความหมายมากสำหรับผมและครอบครัว จากช่วงเวลาที่ผมเคยอยู่กับทีมทั้งในฐานะของผู้เล่น ฐานะกัปตันทีมและโค้ช พบกันใหม่ จากมาริซิโอนะครับ ถือเป็นบทสรุปของโปรเชตติโน่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ต่อจากนี้โปรเชตติโน่จะไปคุมทีมไหนต่อไปนะครับ ก็ติดตามชมกันต่อไปครับ